วันนี้ติ๋มพาทุกคนมาทำวุ้นกะทิสาคูใบเตยกันนะคะ มีความเหนียวหนึบหนับจากสาคูนะคะ รสชาติอร่อยดีนะคะ ทุกคน ใครสนใจจะไปทำขายก็ได้ค่ะ ติ๋มจะมาแช่ผงวุ้นไว้ก่อนนะคะ แช่ไว้ 15 นาทีนะคะ ต่อไปเราก็จะมาต้มสาคูรอนะคะ เม็ดสาคูได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็เอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็เสด็จน้ำไว้ค่ะ ผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้เมื่อกี้นะคะ ต่อไปก็เอามาใส่หม้อค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้ผงวุ้นละลายตัวดีนะคะ ผงวุ้นไม่มีเป็นเม็ดแล้วก็ใส่สาคูลงไปค่ะ น้ำตาลนะคะ ติ๋มใส่ไป 3 ช้อนนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ความหวานพอดีเลยค่ะ กะทิค่ะ 160 กรัมค่ะ รอให้น้ำกะทิเราเดือดเล็กน้อยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ ต่อไปก็ไปเทใส่พิมพ์นะคะ วันนี้ติ๋มจะหยอดเป็นถ้วยนะคะ จะใส่เป็นพิมพ์หยอดทีเดียวก็ได้ค่ะ หยอดเสร็จแล้วก็พักให้เย็นนะคะ เย็นแล้วก็จะมาแกะกันนะคะ ทุกคน น่ากินมากเลยค่ะ มีความเหนียวหนึบหนับจากสาคูนะคะ ทุกคน อร่อยดีค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ